เริ่มจากกดเซตเบอร์นะคะ เลือกที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ป้อนเบอร์ของที่ที่เราจะไป เก้า เจ็ด สอง สาม สอง สาม เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมา ก็ดูว่าใช่ที่เราจะไปหรือเปล่า
มันใช่ไหมอันนี้
ใช่สิ <laughs> ก็สำหรับคนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอาจจะต้องอาศัยเทียบตัวหนังสือเอา ว่ามันเป็นกัน ก็คิดซะว่าเป็นเกมจับผิดภาพแล้วกัน เสร็จแล้วก็กด confirm แล้วก็ไปตรงนี้ go
推奨ルートの探索を開始します。
แล้วก็จะมีเส้นทางมาให้เลือก อันนี้นี่มันมันไม่มีทางมาให้
อ่านแม่
แต่ถ้าว่าปกติจะเลือกทางก็มีให้เลือกห้าแบบ
複数ルートの探索を開始します。
ถ้าเอาแบบไม่คิดมากก็ กดอันนี้ไป
เราเอาจะเอาอันไหน
หึ
ลองโชว์ให้ดูแต่ละเส้นทางสิ
ก่อน แต่ละเส้นทาง <laughs> อันนี้มันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างอย่างอันนี้ก็ถ้าผมว่าใช้ทางด่วน จริง
ก็พอตรงนี้มันไม่มีทางด่วน
ๆ ก็เอาอันอื่นดีกว่าไหม
ก็กดไล่ไปเรื่อยๆสิ
<laughs> แล้วมันจะเห็นไหมล่ะว่ามันจะต่างกัน
ให้เขาดู ก็ดูว่ามันเอ่ออาจจะต่างบ้าง
ก็เนี่ยมันก็เหมือนกันหมดนะ <laughs> มันไม่มีทางด่วนน่ะ ก็ไว้อันอื่นสิที่มันมีทางด่วน
อ่าพอยัง
เดี๋ยวสิ ก็นี่กดแล้วก็ มันก็จะบอกทางให้ว่าไปยังไง ก็ขับตามลูกศรไป แค่นี้แหละค่ะ